อย่างโหดครับท่านผู้ชม แจ๋ว คันธนากร รอกอีกะ Taycan นะครับ กบยางธนากรครับ ตัวละ60 บาท นี่เห็นผลเกินคาดครับผม แจ๋ว สุดยอดครับ คันธนากร โอ้ เสียงสุดยอดครับ โอ้ ไปแล้วครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมร้านธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดอุดรธานีนะครับหรือว่าหจก.ธนากรฟิชชิ่งไทยแลนด์นะครับวันนี้เรามีสินค้าที่จะมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับชุดตัวนี้ผมถือว่าสุดคุ้มที่สุดในปี ใหม่นี้นะครับเป็นเดือนแรกปีนี้ก็คือคุ้มที่สุดนะครับเพราะว่ารอกตัวนี้นะครับเป็น body อลูมิเนียมทั้งตัวนะครับชุดเรียงสายของรอกตัวนี้ผมได้ไปทดสอบและใช้มาตั้งนานแล้วนะครับผมบอกเลยว่าชุดเรียงสายตัวนี้ดีที่สุดในราคานี้ผมบอกเลยว่าคุ้มที่สุดในราคานี้แล้วราคาไม่ถึง 1,000 บาทนะครับแนะนำรอกตัวนี้เลยก็คืออีกะ Taycan รอกตัวนี้เป็นอลูมิเนียมทั้งตัวนะครับเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวนะครับแขน robot ยาง VBA นะครับลูกปืน 5+1 ระบบตีกลับระบบเดี่ยว one way นะครับผ้าเบรก10 กิโล ไม่รู้ว่าจะคุ้มไปไหนนะครับเล่นปลาช่อนได้เล่นปลาใหญ่สบายตกชะดงชะโดไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับผมคัดเลือกคัดสรรมาให้ท่านผู้ชมอย่างแน่นอนตัวนี้ทดสอบมา มี2คลิปวิดีโอแล้ว ปีที่ผ่านมาขายหมดสั่งเข้ามาใหม่ตัดหมดล็อตเบอร์ 3,000 ต้องธนากรฟิชชิ่งเท่านั้น จับคู่กับคันธนากรฟิชชิ่งนะครับรุ่นพัททูคันตัวนี้ออกแบบมาสำหรับนักตกปลาในเมืองไทยนะครับซื้อ1ได้2ปลาย2 action ปลาย 10 20 และ 87 เล่นได้ทั้งปลาเกล็ดและปลาหนังนะครับถ้าท่านผู้ชมคนไหนอยากได้คันที่อเนกประสงค์เล่นได้หลายๆงานหลายๆแบบหลายๆสไตล์แนะนำคันธนากรตัวนี้เลยครับผมออกแบบมากว่าจะได้แต่ละ เวอร์ชั่นตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เป็นเวอร์ชั่นที่อัปเดตมาจากคันตัวที่ผ่านมาคันตัวนี้เนื้อ blank เหนียวขึ้นนะครับตัว prototype เราคัดจาก1จาก10 blank นะครับเพื่อที่จะได้คันที่มันเหนียว ได้ action มี power lift งัดปลาได้เล่นสบายเบามือ และแถมทั้งสองปลายคือ weight 87 และ 10 20 ผมคัดเลือกคัดสรรมาให้สำหรับนักตกปลาในเมืองไทยนะครับ คันตัวนี้ มีที่เกี่ยวเหยื่อ ไกด์เป็นทรงเค ได้ทั้งสองปลายเป็นทรงเคเลยนะครับมี weight M และ MH นะครับตัวนี้นะครับสามารถเล่นได้ตั้งแต่หนอนยาง เล่นกระสูบ ปลาช่อนชะโดแม้กระทั่งผมไปงัดกับสวายไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนครับคันและรอกตัวนี้ มีราคา โคตรดีโคตรแจ่มเลยนะครับเดี๋ยวเรา จะมาเปิดราคากันนะครับ สำหรับคันตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าราคาไม่เป็นปัญหาต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันคุ้มและดีจริงๆผมคัดสรรให้กับท่านผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับคันตัวนี้ของธนากรนะครับ790 บาทนะครับมีซองผ้าใส่ให้นะครับได้ไปทั้งสองปลายนะครับ เล่นได้ทุกสถานการณ์และทุกสถานภาพหมายนะครับสำหรับรอกตัวนี้นะครับ640 บาทได้เป็น body อลูมิเนียมทั้งตัวนะครับลูกปืน5+1 จริงๆนะครับระบบตีกลับแบบ one way ระบบเรียงสายรับประกันเลยว่าไม่มีรอกตัวไหนที่ผมใช้มาแล้วตีแล้วสำหรับ spinning ไม่ออกเป็นกระจุกนะครับรอกตัวนี้นะครับถือว่าทำได้ดีที่สุดนะครับที่ผมใช้มาในราคาประมาณนี้นะครับรับประกัน confirm ธนากรนะครับเดี๋ยวเราไปดูผมไปตกปลาช่อนมันจะตีออกตีไกลหรือเปล่าผมไม่อัดสวายมันจะ firm มันจะกระชับและมันจะใช้ดีขนาดไหนและผมจะผ่ารอกตัวนี้ให้ดูนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงไปดู
ไป ตัวกินมันก็ยังไงกันนี่ มาแล้วฮะ โอ้
อย่างโหดครับท่านผู้ชม แก้วคันธนากร
นี่ฮะ
รอกอีกะ Taycan นะครับมีดำแดง นะครับ คันสองปลายธนากรครับนี่ปลาช่อน
สุดยอดมากเลยครับ
เห็นไหมเมื่อกี้
เห็นเต็มเต็มเลยครับ
เต็มๆเลย บอกแล้วว่ามันขึ้นอยู่นู่น
<laughs>
สุดยอดครับ
สุดยอดนะครับ
ไอ้ปลาข้อเหรอคะนี่
อะไรครับ สุดยอดมากเลยครับ
รอกอะไรครับ
รอก Taycan ครับเบอร์ 3000 ปั๊มครับปั๊มอย่างเดียว สุดยอดครับ คันธนากร
โอ้
เสียงสุดยอดครับ
โอ้
โอ้ยอยากโหดครับ
นี่ โอ้โห
โอ้โห ไปแล้วครับ อัดครับ สวายอยู่ชะโดไม่ต้องพูดถึงครับ
นี่ โอ้โห
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอกตัวนี้ body ตัวนี้ เฟืองตัวนี้แข็งแรงมากน้อยขนาดไหนมาดูกันครับ body frame หลักของรอกตัวนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมขึ้นรูปกัดด้วย CNC นะครับแข็งแรงทนทานอย่างแน่นอนนะครับมาพร้อมนะครับเฟืองมินเนียนเกียร์เป็นทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลืองเกรดดีแข็งแรงทนทานนะครับทองเหลืองตัวนี้มีเนื้อที่ละเอียดเวลาหมุนมันจะให้ความ smooth ลื่น แน่น ต่างจากเฟืองของโลหะชนิดอื่นนะครับ confirm ว่าสุดยอดจริงๆเฟืองหลักตัวนี้ออกแบบมาสำหรับรับแรงต้าน แรงกด แรงกระชากของปลาใหญ่ได้สุดยอดมาครับเดี๋ยวผมจะแกะผ้าเบรกให้ดูผ้าเบรกอันทรงพลังนะครับตัวนี้ มันมีผ้าเบรกกี่ชั้นไปดูกัน แกะออกมาแล้วนะครับชั้นในสุดเจอผ้าตัวนี้เป็นผ้าเบรกนะครับสามารถ ทำให้ลื่นได้และสามารถทำให้หนืดได้นะครับถ้าอยากลื่นให้แปะน้ำมันเข้าไปอีกหน่อยนึงแต่ว่าถ้าอยากให้หนืดหน่อยนึงเช็ดน้ำมันให้แห้งนะครับเป็นผ้าเบรกทรงพลังให้ท่านผู้ชมอย่างแน่นอนครับตัวนี้นะครับมีผ้าเบรกทั้งหมด1 2 3 ชั้นตัวนี้เป็นผ้าเบรก3ชั้นทนความร้อนทนแรงกดดันทนแรง กระชากได้ดีมากๆนะครับแน่นคือแน่นเปิดแล้ววิ่ง smooth รับประกัน จากธนากร